ไปทางไหนไปโน่นจะดูอะไร
ดูสวนไหมคะ
ไปทางไหน
นั่นไม่รู้เรา
ไปซ้ายไปขวา
เมื่อวานไปขวาแล้วค่ะวันนี้
ก็ไม่รู้ อะ
เมื่อวานไปขวาแล้วค่ะวันนี้ไปซ้าย
ไปซ้ายไปดูตรงไหน
ไปสวน
ดูน้ำ
เอาของผู้ใดนี่
แล้วของใครอะไรเนี่ย
กองไอ้เหี้ย กองเยอะเลย
ฮะ ของธรรมะ
เอาไม่ไม่ไปเก็บ ดูขวางทาง
ทิมเลย
เอาเอาขึ้นหน่อยแล้ว
ใครก็ไม่รู้อ๋อไม่ใช่ของเขา ไม่รู้ของเขา
ไม่ใช่ของเขานี่ของธรรมะ อ้าวไปแตะไปต้องเข้าไปเดี๋ยวหาว่าไป เดี๋ยวไปสู้ของเขาแล้วนะ ไปสู้ของเขาแล้วไม่ผิดนะ ไปสู้ของของผู้อื่น ไปเดี๋ยวเหมือนกับนางวิสาขาบอกอ้าว เสื้อรัตดาประสาทนะพระอานนท์ไปหยิบมาวางไว้บนหัวบันได บอกอ้าว
จับแล้ว
เอาเอาคืนไป บอกคืนไม่ได้ก็พระอานนท์จับแล้วอ่ะ จับ ก็เป็นของพระอานนท์ไปแล้วอ่ะ
หาเรื่องให้
ระดาประสาท ก็พระอานนท์ไปจับแล้วอ่ะ
หาเรื่อง
มันก็ต้องกลายเป็นของพระอานนท์ไปแล้ว เอาคืนได้ไง
ข้าจะเอาไปทำอะไร
ระดาประสาท แล้วพระเจ้าระดาประสาทไปทำอะไร โอ้ย
ขายก็ไม่ได้เก็บไว้ก็ไม่ดี
แล้วหาหาเรื่องวิธีจะเสียสละเงิน ทางวิสาขา
ทำง่ายกว่า
ตลกดีจัง
ง่ายกว่าตอน
เกษณีสลิคุป
โอ้มีมันเพิ่มขึ้น
งอกแล้วงอกงามแล้ว
มัน โอ้โหปลูกแป๊บเดียว งอกขึ้นนะเนี่ย
งอกงามแล้วอ่ะ
วันก่อนต้มดอก
โอ้ยดินแค่นั้นมันจะไปหัวโตหัวเตอไล่มัน
โอ้ยใส่กระถางไอ้กระถางนี้หัวโตนะครับ
ไม่โตหรอกดินก็ยัดอยู่ในกระตะกร้าแค่นั้นเอง
เขาเอาไอ้กระสอบปุ๋ยอ่ะ แล้วก็ยัดไอ้เสียบนี้เข้าไปอ่ะไอ้หัวใหญ่
อ้าว
ซ้ายขวา ซ้ายเหรอ
ขวา โอ้ยเอาไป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 
อ๋อมาแล้วนู่นน่ะ รถดังเลยนั่นน่ะ ใช่นะครับ
น้องน้องเจ้าหม่ำ
วิว
หม่ำหม่ำไอ้เด็กผู้หญิงเจ้าชื่อเจ้าวิว
น้องสาวเจ้าหม่ำค่ะ
หม่ำจกมกก็เหรอ
เรียนกสเกษตร
หม่ำนี้
เป็นลูกของหม่ำที่เป็นช่างไฟอ่ะไอ้น้องน้องเจ้าหม่ำ
อ่าหม่ำจกมกเหรอ
หม่ำช่างไฟบาลาด นี่สร้างอาณาจักรมาอีกนะ นี่สร้างอาณาจักร
เอออากาศดีเนาะไม่หนาวไม่ร้อนพอดีพอดี
แดดคือแดดเผาเดี๋ยวก็แสบ
พอดีพอดี
เอายางเอายางรถมันมามัด
อีกวันสองวันฝนก็จะตก
โอ้โหทำไมรู้ล่วงหน้าเลย
พยากรณ์
วันสองวันฝนจะตก
อุณหภูมิมันจะลดลงไปสามถึงห้าองศา
โอ้โห พยากรณ์เก่ง
สามถึงห้า
วัดระยะทางลมมันจะมาถึงเมื่อนั้นเมื่อนี้ เก่งจริงๆคนเราทุกวันนี้ วัดระยะทางลมมันจะวิ่งมาถึงก็ได้ โอ้ย
เขาบอกว่าให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะเขาว่า
ดาวเทียม คำนวณวันตายได้
แต่ตอนนี้อากาศจะร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว สลับไปสลับมา
โอ้ยแดงแล้วนะแดงแล้วนะ
สามฤดู
หน่วยบึกแดงเลย โอ้ยหน่วยบึกแดงเลย
อ้าวคนโบราณทำอะไร เออผมนางพญาผมขาวแล้ว
คนเดียวนะ
อ้าวก็หู
มีคนเดียวในบ้านลาดค่ะคนโบราณ
คนไปสีมาเยอะ
คนไปไหนเนี่ยเอาไปไหนเนี่ยไปใส่หน่อย โอ้ไปแต่งสวนเลยโอ้มากองให้อย่างดีอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ สบายเลย โอ้ยกลงนะ
ทำเก่าครับอันเก่าครับอยู่ทางเก่านั่นแหละครับอยู่ที่เดิมครับ
มันเก่าเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่
จริงๆด้วยไม่มีผ้าปกลงมานะมันดูโป๊นะ เออ
รอผ้ากฐินเอาผ้ากฐิน
ตอนกฐินอะไรนะกฐินไอ้สามสิบล้านนะที่วัดอะไรอ่ะ เออไม่ไม่ใช่ไม่อีกเจ้าหนึ่ง ไอ้ไอ้กลับคืนมันแค่สองแสนกว่าอีกเจ้าหนึ่งสามสิบล้าน
ค่ะ ตายค่ะ สวัสดีค่ะกำลังจะเริ่มปลูกค่ะ
แล้วมันจะตายตะไคร้ตายด้วย ชายาไม่ตายนะชายา
อ๋อมีน้ำไม่ถึงค่ะท่าน
นี่ตายเลยนี่
ตายก็ไม่ตาย
ชายาไม่ตาย
เดี๋ยวตอนนี้จะลงกระเจียวค่ะ
โอ้เอานี้มาใส่แล้วเนี่ย
เหลือเหลือ
เดินไปไม่รอดต้องกลับเดือบือเดือบือ
เรือบือเขาหัวแหลมแหลมมันนี่มันหัวทื่อๆเรือบือมันจะไปวิ่งได้ไรอย่างนี้มันไม่บือหรอก มันปื้อบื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 อไม่บือหรอก บื้อกับบื้อนี่ต่างกันนะ
คือเรือมันคือบื้อ
บื้อนี่ขอเวลานอกครับ
บื้อเนี่ย บื้ออีกต่างหาก บื้อเนี่ยมันอย่างหนึ่งบื้ออีกอย่างหนึ่งไอ้บื้อนี่อีกอย่างหนึ่ง บื้อนี่ภาษาอีสาน บื้อ บื้อขอพักยก บื้อนี่คือขอพักยก บื้อบื้อกันเด้อ บื้อขอพักยก
แนะนำการก็รู้แหละครับนี่
บืน บาระบือ
เล่นบ่อยนะคะ
บาระบือ
บื้อนี่ขอพักยก
บาระบือสารคาม
บื้อขอพักยกก่อน
อำเภอบาระบือ
ตายเมื่อเต้นหางยุ่งเลยนะ บ่รอดด้วย
เอาใส่เข้าไปใหม่
ถ้าบืนนี่คือฝืน
บืนนี่ฝืน อู้เยอะเนาะภาษา
ตายเลย
บือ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 
ไปหน่อยนึงอ่ะ
ขยโยกมากำลังขยโยกมาอย่างกระชั้นชิด โอ้นี่มันลงนี่ลงไปละ นี่ มันจืดๆอยู่นี่มันลงแสดงว่ามันลง
ได้ไปนะมื่นได้เนี่ย
โอ้ยคิดตะไคร่เยอะเว้ย
มื่นมื่นมื่น
ของสีฟ้า สีฟ้านั่น มื่นครับ มื่น
โอ้เนี่ยติดเครื่องนะน่ะ โอ้โหลำนั้นติดเครื่องนะน่ะ โอ้ยมันจะไปยับยั้งไหวเลยนะเครื่องมันพาวเหาะเลยนะ
ของสดของสดจริงครับของช่างครับ
โอ้
เครื่องตัดหญ้า
พาวิ่งบือตายเนี่ย โอ้ย เรือขาลำแค่นี้เครื่อง
เขาใช้สองลำประกบกันครับไปไม่เร็วแล้วไปไม่เร็วหรอก
สาม
สองสองลำประกบกัน
เออสองสองประกบ
ตลกเนาะ
ต้นจานไม่ตาย
ต้นจานต้นเอ้ยต้นจานไม่ตาย
ยังพนักงานว่าที่เขาเร็วมากเลยวันนี้เขากลัวพนักงานไม่รอก
ลัวพ่อท่านเร็วมากเดี๋ยวตามพ่อท่านไม่ทันเหนื่อยอีก
โอ้เอา บืนไป
ขอบพระคุณค่ะพ่อ
ภาษาภาษาอีสานมาละคำอีกแล้วนะ
บืนบืนไป
บืนแปลว่าอะไรคะ
เออบืน
ตะกุยตะกุย
แต่ว่าต้องต้องไปนะ อดทนสู้ไป
บืนไป
ไม่งั้นเดี๋ยว
อุตสาบืน
มาตามหาพ่อท่าน โอ้ยเหนื่อย
อุตสาบืน อุตสาบืนนะ
คำเดียวแต่แปลได้ยาวเลยนะ คำเดียวแปลว่าอะไรต้องตอบยาว
อันนี้ก็ไม่รอดเนี่ยอันนี้ก็หางลูกยูงก็ไม่รอด
น้ำคำเป็นคนอีสานไหม พูดได้ใช่ไหมคะ
มันต้องโตกว่านี้
สุดยอดเลยนะ
คำภาคกลางนะมันคำสมัยใหม่อีสานมันคำโบราณเก่าเขาเยอะ มันทิ้งไปตั้งเยอะนะลืมไปตั้งเยอะแล้ว เออคำอีสานน่ะลืมไปกันเยอะ
อย่างคำว่าเลี้ยวกลับภาษาอีสานว่าโง่อย่างเงี้ย
เออ
โง่โง่กลับ
โง่โง่ขึ้นโง่ขึ้น
นึกไม่ออกไหมโง่
อวยขึ้นก็ได้ อวยขึ้น
อวยก็ได้ อวยขึ้นโง่ขึ้น ลบขึ้น
หยุดเลยนั่นแหละ
ลบขึ้น ลบก็ได้ เนี่ยดอกใบอะไรเนี่ยโอ้โหสีน้ำตาลทั้งนั้นสวย นะต้นอะไรเนี่ยโอ้โหใบสีน้ำตาลสวย
ตอนนั้นเหลืองไม่หยุดตอนนี้หยุดเหลืองนะคะ
อ๋ออ๋อต้นหยุดเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขนให้เหลืองไม่หยุดไม่ให้ปลูกนะเดี๋ยวจะขนมาให้กี่ต้น
ได้ค่ะท่าน
เอาเท่าไหร่ ยี่สิบพอไหมยี่สิบต้นพอไหม
ที่แต่ตาเนี่ยจะเอาถั่วพูลงครับ
เหรอ
ค่ะแต่ตรงนั้นก็เอาดอกไม้ใส่ใหม่
ดูนั่นนะกระชูดเต็มเลย
ครับ
กระชูดออกเหลืองแดงดอกเหลืองกระชูดโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาให้เดี๋ยวคนมาให้ยี่สิบต้น
มันเหลือเฟือจริง เดินเข้าไปดูชิดๆเลย มัน เราก็ฆ่าเวลาไป เดินไป อ๋ออยู่แน่ อยู่แน่ อยู่ขึ้นแน่ โอ้ ไปเบิ่งโหละม่านแน่
สำเกา
มีตัวเดียวแล้วมีสองตัว
สองเกา
ไม่มีเพื่อนตัวเดียว
โอ้ยตัวเดียวนี่ก็หลายล้านเลย ตัวเดียวนี่ก็หลายล้านแล้ว
กี่ล้านก็พอ
ไม่รู้
หลายล้าน
หลายล้าน
ก็เบิกทีละล้านอ่ะ
สรุป
ยังไม่สรุป
สรุปยังไม่ลงมันยังไม่ยังไม่เคืองเลยนี่
สงครามยังไม่จบอย่านับอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เอออย่างมากอะเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้บ่
ได้แล้ว
ได้แล้วห้าสิบอันนี้อีกครึ่งนึงอ่ะ
ยกไปทีละครั้งสองครั้ง
อ่ายกไป
รายละเอียดอีกเยอะเลย
เออ
ลายทั้งหลาย
นั่นยังตามยังไม่แล้วเลยเนี่ยยังนั่นนั่นยังยังเป็นหูจังปองจังปอง
ก็จะต้องมีผ้าบังกันมา ต้องตัดไอ้แหลมๆนี่ออกมาไว้ข้างหน้านี่ ถ้าเอาผ้าบังมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเนี่ย อ่าต้องตัดออกมาอีก ต้องตัดอันโน้นออกมาแล้วผ้าบังข้างหน้าหลัง อันนี้มาใส่ข้างหน้าอีกที
นี่ก็จอดเดี๋ยวมันจอดยังไม่แล้วเนี่ย
อ่าจอก็ยังไม่สนิทกันเลย นี่ต้องเอาออกมาหมดแง้มมาใหม่หมดเลย โอ้ยนี่ต้องแง้มใหม่หมดเนี่ย เอาผ้าบังแล้วนี่ใส่ โอ้
แง้บ่ได้หรอกอันตัวในเนี่ยเขาไอ้ เขารอมาทั้งอันนั้นเลยตัวนี้
เออ โอ้ยเราจะทำยังไง
อันนี้มันติดกันแล้วอันนี้เนี่ย
เขาจะมีเหล็กเสียบค่ะ
อันนี้อันนี้มาต่ออันนี้รู้อันนี้เอามาต่ออยู่อันนี้
บอกยาวเป็นเมตรเลย
เอาแยกออกมาใช่ไหม
ไอ้ ชิ้นปิดเป้านี่ยาวเป็นเมตรเลยมั้ง มันจะมันจะมีช่องกลางป่ะ
ใต้นี้
แล้วมีสร้อยด้วยนะคะใส่สร้อยยาว
พับทรง
เดี่ยงหูจงปง
โอ้พุ่นน่ะ นี่ที่ต้องมามาตาบมันอีกเนี่ย ต้องมาตาบมัน
เพราะท่านใช้ศัพท์
แต่พอท่าน
พูดก็แบบไม่ได้ใช้
ตาบนะตาบก็คือ
ตาบอีกแล้วใช่
คนไทยฟังไม่รู้เรื่องตาบแปลว่าอะไร
มาตาบ
เลยค่ะไม่รู้ฟื้น
ตาบ
แต่สมัยใหม่เขาเรียกว่าออกอันนี้ภาษาโบราณเขาเรียกว่าจอด
จอดมันก็เอามาติดกันอันนี้เอามาตาบเนี่ยมาตาบมาปะเนี่ยตาบมาตาบเอามีตัวเอามาตาบ
ที่ที่ปูนเนี่ยที่ปูนก็อันเนี้ย มาต่อต่อ
ถึงอันนี้ไม่มีใครเก็บภาพสารคดีไว้เลยเนาะโอ้โห
เลยสร้างเป็นหนังได้เลย
โอ้ยไม่ไม่มีใบเสร็จเลยเว้ย
ยังไม่ได้ทำมั้งครับ
นี่แต่
เสร็จแล้วเนี่ยเขาทำอย่างนี้แล้ว
แต่เขิบแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกบเขาไปอยู่นี่
แต่งเป็นใบเสร็จได้
ไม่มีใบเสร็จเลย
ซิกแพคก็มีอยู่นะ
ไตรเสร็จก็ไม่มี
เอาฟองเยี่ยมมาเป็นแบบ
แต่แต่ซิกแพคยังมีนะครับเนี่ยมาสี่ชิ้นละ
เออ
โอ้ยเอามาเติมได้เดี๋ยวมาเติมได้
ลิ้นไม่มีลิ้นไก่ลิ้นไก่ไม่มี
โอ้ อะไรอมเมืองเมืองอะไรอยู่ข้างใน
ลูกตาจะมีอะไรใส่
กา
เอาเพชรมาใส่
แก้วมาใส่
เพชร เสียชื่อมันเอาแค่
ตาเพชร
อ่าเอาเพชรมาใส่เพชรเม็ดใหญ่ๆมาใส่นั่นแหละ กี่กะลัดกันเชียวเนี่ยเอาเลยเนี่ยห้าร้อยกะลัดใส่เข้าไป
ยักษ์อันนี้ยักษ์โกนโกนเน่าโกนในนี่ยักษ์นี่มันโกน
วันนี้วันอะไรวัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ก็ไม่
ที่อะไรยี่สิบสองครับ
พรุ่งนี้นั่น
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะ
นี่ประชุมที่นี่
ใบกระดาษนี่ใบกระดาษนี่ ใบบักใหญ่นี่ใบกระดาษ
พอสนคิดได้นะ
ทำไมชื่อกระดาษนะสมัยก่อนเขาใช้กระดาษ
ไม่รู้มันเขาเรียกใบกระดาษ นี่บัวขี้แบ่เนี่ย เขาเรียกบัวขี้แบ่ ไม่ใช่บัวหลวงบัวขี้แบ่ นี่เราตั้งชื่อมันเองเขียวขจี ไม่รู้เดิมชื่ออะไร
หยกอะไร
เขียวขจี เป็นดงเลยเนี่ยดง ไอ้นี่มันเนาะเหิบน้ำปึ๊ดเลยเนาะ
เทียบเลยเป็นรั้วอย่างดีนะปีนี้น้ำยังให้โอกาส
<laughs>
แคปคอ
ไม่ใช่แคปคอนี่ Bird of Paradise ห้อยอย่างเงี้ย เออ
เป็นม่านอะไรกันแดดกัน
เออหนาปึ๊ดเลย โอ้นี่บังหนาปึกเลย
งามเขาปลูกงาม
เอาว่าหันอยู่บัดนี้ยื้อเด้อ ยื้อไว้บ่หันอยู่ไป บ่หันอยู่
ยู่กับยื้อ
อันนี้ยื้อไว้ เมื่อหันอยู่ บัดนี้ยื้อ อะไรนะ มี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 
แต่สามกิโลจะหมดแรง
มีหมดแรง ไปไม่ออกเลยหมดแรงไปไม่ออก สักวันคงต้องห้าม
ดู อายุมากแต่ว่า หนุ่มกว่าดิฉันยี่สิบปี
ชิงแก่
เหลืองนี่แหละ
ใบก็เหลืองด้วย
เออ
สีเหลืองมันจะเป็นใบใบลาย
ลายเด้อไปขายไปนั้นเลยเนี่ยไป
ไม่อย่างนี้มันลายธรรมดาไม่ราคาไม่แพงต้องลาย ลายประหลาดประหลาดกว่าเขา
สีเขียวล้วนนะคะ
ประหลาดกับเขาแล้วก็ขายแพงเขาเรียกตัวตลก
เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยเดี๋ยวขโมย
มีหลังองค์พระต้นหนึ่งค่ะ
ตัวไม่เหมือนเขานะเขาเรียกตัวตลกเนี่ยราคาแพง ธนบัตรตัวตลกก็แพง เหรียญตัวตลกก็แพง ไม่เหมือนเขา
ต้นอะไรอะไร
เรื่องไม่หยุดก็ถูกตัดไงก็ตัด
เยอะขนาดนั้นเลย
ค้าง
มันก็งอกเรื่อยอะ จากดินมันก็งอกงอกงอกขึ้นมาไม่หยุดยั้งเลยพืชพันธุ์ธัญญาหาร พืชมันขึ้นไปไม่รู้เรื่องเลยกลางวันกลางคืนมันทำงานตลอด
หนูนั่นไปแง่สายไฟเขาเดี๋ยวเดี๋ยวถูกตัด
สะพานไปโน่นเลย ขึ้นสะพานมันก็เดียวเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ เดินไปโน่นเลย
ไปพ้นแล้วอ้อมมา
ตอนนี้โลสองค่ะ
โลสอง
อ่าอ้อมไปโน่นแหมเพิ่งจะโลสองยังมันถึงสองโลเลย โอ้
โอ้โห แสดงว่ามีกำลัง
ก็มีกำลังไม่มีก็หามกันไปดิ
กะเลียง
กูไม่ที่ย่างไปบนเหือบ่
โอ้ยบ่บ่ถึงหรอกเว้ย มันไกลโพดไปบ่
ไกลแล้วค่ะ
เดี๋ยวนิดเดียวเองเดี๋ยวซ้ายนิดเดียว
เออ เอาเพื่อจะได้สองโลครึ่งเด้
อ๋อเลยเรามาจาก
เออ
เออไปเดินไปเบิ่งก็ได้เออเดินลามาจัก
คุณคือแม่คือแม่กับพลอยก็ว่าจะมาปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน
เออมา
พลอยบอกจะทิ้งทางปฐมโศกเลยมาขายเปิดร้านขายของที่นี่นะ
โอ้โห
เชียร์เชียร์เชียร์
แต่ก็
ก่อน
เชียร์เชียร์
ก็น่าเชียร์เพราะอยู่ที่นู่นเขาเป็นพระเจ้าเลยไม่มีใครขัดเขา
มันต้องให้เขาวันนี้ยอมรับเรื่องหัวกันค้า
อันนี้ไง
หัวหน้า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 แก
นี่มันบัณฑิตก็รักษาการที่นู่น
ใช่
ไปตามเจอล่ะ
กำลังเดินไปตามเส้นทางเนี่ยค่ะ
พ่อครูให้สอบผ่านนะ
ให้สอบผ่านแล้วค่ะเมื่อกี้
ยังไม่ได้อ่านเลย
อ๋อเนี่ยจะไปรอเอาแล้วก็จะรอถามทีเนี้ย
สอบผ่านเรื่องที่ดินนะ
อ๋อกราบขอบพระคุณค่ะเป็นเพราะท่านกรุณาแหละว่าจะไปรายงานเพราะท่านอยู่ไม่ได้เงินก็ยังได้ความรู้สึกที่ดี ได้คนละอย่างเจ๊เขาบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะไม่ใช่ขาดทุนหมด
เออคิดแบบแม่ค้านะ
คิดแบบแม่ค้าสิท่าน
เอาทุกอย่าง
ไม่ได้สักอย่างก็ได้สักอย่างก็ดี
โอ้นี่อีต้นเป็นตายตัวนี้เหลือจังหน่วยเหลืออยู่สามหน่วย
นี่นะมันยื่นมาอย่างเงี้ย
เออนี่นี่เหลืออยู่สามหน่วย
บอกมากินทันทีไม่มีใครกินเลย
สี่สี่หน่วยนั่นน่ะ
อาจจะมีใครจอง
เลยมาให้กินแล้ว
เขาทำผลสำรวจว่า
เดี๋ยวต่อวันนี้
ดีมากกว่าแอปเปิ้ล
มะละกอ
มะละกอเนี่ย
ถ้าเรามาเปิดในศาลาหุ้นขึ้นเลย
คุณโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
เรากินประจำ
ส้มตำที่ยอดจำหน่ายดีอยู่แล้ว
โอ้ยิ่งพุ่งพุ่งเลยนะ
สงสัยท่านลันตาเอาแน่เลยวันนี้
ทุกวันไม่ไม่มีเว้น
เฮ้ยมาเลยเว้ยมาแล้วเว้ยเหลืองไม่หยุด ยังไม่หยุดปลูกแล้ว
อ๋อเพิ่มนะแต่ปลูกเพิ่ม
นี่นี่นี่เขาปลูกเพิ่มนี่ เออทำตายตั้งหลายต้นเหลืออยู่ต้นเดียว
รดน้ำด้วย
เดี๋ยวเดินถึงอีกขวางทาง
แต่มีมีแค่นะมีแค่ป่านะเขาแค่ป่าเขาปลูกนั้นไม่ได้กินอันนั้นดอกขาว
กว่าจะโตมา โอ้ยนกมันก็สุขสำราญจริงๆนะร้องไม่หยุดเลย เอาร้องนะทำไมพักหน่อยเดียวหยุดไป ร้องดิ โอ้สูงท่วมหัวเลยเว้ย
ดอกเหลืองนะ
เออใต้ติ่ง ใต้ติ่งสูงท่วมหัวเลย
ความรู้สึกของเราเนี่ยที่รู้สึกไม่นานนะ ผมอ่านในเขาบันทึกว่า ถึงมาคุณเทียนจากเราไปสองสองปีแล้ว
โอ้
ครบรอบสองปี
โอ้จริงเหรอฮะ
ทำบุญ
ทำไมเหมือน
ทำบุญในวันละครบรอบสองปี
มาเกิดแล้วมาเกิดแล้วจะเกิดเป็นใครเท่านั้นก็ค่อยจับดู
เดียว
แป๊บเดียว ทำบุญครบรอบ
มาเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะครับ ถ้าในหลวงเนี่ยเกิดนานแล้วไหมครับในหลวง
โอ้ยนี่เขาปลูกเลี้ยงนกกันเนี่ยให้นกมากิน
มีตลอดเลย
มันมีวิบากไปค้างอยู่ในนรก อยู่ในสวรรค์ก็เกิดขึ้นมาเกิดปุ๊บ
พ่อครูพูดถึงว่านายกเป็นพระอรหันต์ผมก็นึกถึงจะมีคนเดียวก็คงนายหลวงซะแล้วมั้ง ที่มีบารมี
โพธิสัตว์อรหันต์มันอันเดียวกันแต่ทีนี้มันก็ หน้าไหนเราจะมาแสดงหน้าไหน มาแสดงหน้าโพธิสัตว์ก็ คนก็ เอ๊ะนี่ไม่ใช่อรหันต์นี่ มาแสดงอรหันต์ก็ไม่ใช่หน้าโพธิสัตว์ พลิกไงพลิกฝ่ามือ
มหายานหรือเถรวาท
อ่าสิริมหามายาพลิกปั๊บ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 
อันนี้เนี่ยคงคงดูได้จากกรรมในปัจจุบันเนี่ย
ใช่
เราก็ทำคิดแต่
ก็อ่านจากกรรมแหละ พิจารณาได้จากกรรม
อาจารย์สมเกียรติก็ไม่ได้มีอะไร
ได้ค่ะได้
ไปทางพี่ไปทางพี่
โอ้เกือบลืมแล้ว
ที่ไปหาบางออนไม่ใช่หรอกไปทางนั้นไปหาบางออน
ใจจดจ่ออยู่ที่บางออน
วันอาทิตย์ใจจิตนี่ใช่ไหม
ดูแล้วนึกถึงคำว่า
โอ้ยนี่อนาคอนด้าเขาไปอยู่สบายเนี่ย
เอาไม่โกนเนี่ย
เด็กเข้าไปซ่อนได้นะ
ไม่งั้นมันก็เปลืองเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร
เด็กเขาเล่นซ่อนหา
จิตรูมันหน่อย
มันไม่เตะ
มันยังหมดแล้ว นั่นก็ใส่แป้นเกตแล้วก็ใส่แป้นเกตแล้ว
โอ้โหเว้ยแป้นเจ็ตเรียบร้อยเลยเว้ย โอ้
บวกหมดสิทธิ์
ใครซื้อไม่ใครแล้วนี่
ทำไม่ยาก
ตั้ง
แล้ว
ในสายผ้าสีดา โอ้โห
โอ้วันนี้วันทำงาน
ใครอยู่บ้านข้าหลวง
นี่ไม้เข้าไปทำอื่นอีกต่างหากพวกนี้ทำไม้เอาเอง
ไม่ดูเขาจะมาทำพื้นนี่แหละครับ
พื้นกันนะครับในศาลาศาลา
เออ
มีไม้จริง
นี่ นี่ของแท้
ไม้จริงไม่สวย
ทดลองด้วยเอาหัวโขก
ไม้จริงเหรอจริง
เอาเอาหัวโขกดูรู้
ปูนนี่ปูนจับ
หัวแตกหรือว่าปลอม
อ๋อถ้าหัวแตกเนี่ยจริงมักไม่สวย
นอนก็ได้นั่นน่ะง่ามขึ้นกันนอนได้เลย
เราจะทำขี้เหร่จริงเหรอเนี่ย
เอ้ยนอนเข้าไปก็ มันบ่สบายขี้หรือเว้ยแบบนี้ พุ่นนะ
มันดึกๆนะแต่อันนี้ปลอมนะไม่เหมือนนี่นี่แข็งอันนี้จริงอันนี้ปลอมใช่ไหม มันจะยุ่นยุ่น
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงเนี่ยอันนี้ก็
เออปลอมจริงเว้ยเออ
ปลอมปลอมนะนี่
อันนี้มันผสมกันนี่
ผสมกันเหรอ
นี่อันนี้
จริงกับปลอมผสมกัน
อันนี้ปลอมตัวนี้ปลอมนี่ตัวนี้ปลอมอันนี้จริง
อันนี้เขา ไม่เจ็บนี่เขาดัง
นี่มัน นี่
อันนี้ของปลอมตัวนี้นี่นี่ปลอมอันนี้จริง
ทำเสนียนเลยอ่ะ
นี่ไง ปลอมได้ไงของจริง
โอ้ยเว้ย โอ้นี่ของปลอม
ปลอมไม่จริงกันเนี่ย
ปลอมเนี่ย
ปลอมเหรอ
จริง
จะบอกว่าจริงไม่ปลอม
นี่นี่นี่จริงนี่จริงนี่นี่จริงนี่จริง
มันผสมกันเนาะ
นี่นี่จริงนี่จริงนี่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 จริงนี่
ผสม
โอ้เห็นบ่ได้หรอกนี่เห็นบ่ได้นี่อันนี้เห็นบ่ได้
ปลอมจริง
นี่นี่จริงนี่โอ้ยเว้ย
ผสมกันปลอมจริง
ไม่จริง
ฮะ
จริง
ปลอมหมดแล้วมันเท
จริงจริง
แต่จับนี่เย็น
จริง จริงอันนี้จริงเนียนเจ้า นี่จริงนี่จริง
จริง
นี่จริงนี่ปลอม
จริงนี่เย็นเย็นนี่ปลอม
โอ้โหเว้ยเนียนเลยเว้ย
เนียนมาก อันนี้จริง
ปลอมจริงตัวนั้นจริงตัวนั้น
จริงอันนี้จริงตัวนี้
มันเป็นมันเลย
ตัวนี้ปลอมนี่
อ๋อผสมกัน
เอากลับกัน
โอ้โหเนียนจริงๆเลยเว้ย
พูดกลับกัน
ดูไม่ออกนะ
ไม่จับไม่กลับนี่จริงปลอม
จริงครับ อันนี้ปูน
ปลอมอันนี้จริง
อุ่นๆนี่จริงแต่อุ่นๆนี่
เอาละเอาละเอาละหัวก้อยอ่าหัวก้อยอ่า
ถ้าปลอมต้องเย็น
นี่
อุ่นนี่มันแสดงว่าจริง
ไม่เหมือนกันนี่ปูน
นี่เย็น
ลองดูอันนี้ไม่มีสะเก็ดเลยไม่ได้ไม่ออกไม่ได้ปูนโอ้โหทำเหมือนมากเลย
ไม่รู้
อันนี้แกะออกได้เดี๋ยวหมด
แบบนี้ต้องไปทำไข่ดาวขาย
นะครับ
ไข่ดาวขาย ไข่ดาวปลอมไง
<laughs>
คนไม่รู้จัก
ข้าวก็มี ข้าวปลอม
เรื่อยดูอ่ะเรื่อยดู
นี่จริงนี่จริงนี่จริง
ข้าหลวงข้าหลวง
มาดามไม่จริงมาดามอ่ะ
โอ้โหด่างเลยนะเนี่ยต้นไม้ก็ด่าง
อันนี้ของปลอมเนี่ย
ปลอม
ข้าหลวงข้าหลวง
ข้าหลวงหลังลาย
อันนั้นอันนั้นกวักมรกตค่ะ
กวักมรกตแล้วมัน
ไม้ฟอกไม้ฟอกค่ะ
หลังไม้นี้เขาบอกว่าจะทำเป็นพระลานหินหรือว่าอะไรยังไง
ไหน
หลังหลังไม้
อ๋อฝั่งนู้น
หลังตอไม้เนี่ย
หลังตอไม้อ๋อเข้ามาด้านในนี่ใช่ไหม
แล้วแต่
เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เจ้ามาแล้วเจ้าถาม
หวยออกอะไรก็เอาอันนั้นนะ โอ้แล้วเป็นอะไรล่ะเนี่ยมาใส่ปุ๊บปุ๊บ
เขาจะโดนัทอาจจะทำอะไร
อันนี้เช็คเช็คระดับว่ามันต้องขนาดนี้
เป็นเก้าอี้โดนัทค่ะเก้าอี้รอบ
ๆ
แล้วทำไมมันปุบขึ้นมาอีกต้องทำสูงขึ้นมาอีกขนาดนี้
ระดับ จะได้เท่ากับตรงนี้
โอ้ยนี่มีกระแหน่ด้วยค่ะ
ไปได้ต่อที่นี้ไปนู่นนะ
ครับ
หลอกสมุนไพร
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านมาช่วยปลูกต้นไม้นู่นหลัง
หมดเรือหมดแรงแล้ว
โลแบตแล้ว
โลแบตแล้ว โง่โง่กลับแล้ว
ห้าสิบสี่เนี่ยนะห้าสิบสี่หกสิบสี่
โลเก้าแล้วค่ะ
พฤศจิกา
พระท่านคะเขา
เดือนนี้
นำเสนอผลงานวันนั้นที่พระท่านเห็นยังไม่ได้ทาสี
บนบนครัวบ่ บนไปเที่ยวครัวบ่
โอ้ยมันขึ้นทอดบางอ่อน
ไม่แวะแล้ว บางออนบางออน
ยังตายออกแล้วเนี่ย
เอ้ย เอ้ยขึ้นทอดบางอ่อน เอายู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 กันขึ้น
แต่ต้องสร้างห้องพยาบาลใต้เงินศูนย์เลยนะ
กันไปเลยกันไปห้องเลย
ทำไมเนี่ย
อ่าจะเก้าโมงแล้ว อ้าวสาธุ
ไหนนกไปอยู่ไหนแล้วนก
อ่าเราไปเอาไปปฐมพยาบาลต่อค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้มันไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าค่ะมันชนตั้งสองครั้งสามครั้ง
นี่ไงน้ำปาก
ตรงนี้เหรอ
ชนหลายทีด้วย
ชนกระจกไม่รู้เรื่องมันชนกระจก
มันต้องชนหลาย
ขึ้นได้มันยังหมดมาเขากดออกมาก่อน
มาอีกแล้วครั้งที่เจ็ดแล้วนี่
มาดามมาดาม
มามามา มา ได้ทีแล้วทีนี้ เอ้ย